ถ้าคุณรู้ว่าแค่การกินปลาชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนไม่มีอันตรายอาจทำให้อายุสั้นลง คุณยังจะกล้ากินมันทุกวันไหม คำถามนี้อาจฟังดูเกินจริง แต่สำหรับหลายคนที่มีอายุมากกว่า 60 ปี มันอาจใกล้ตัวกว่าที่คิด เพราะพวกเขายังคงเชื่อว่า ปลาคืออาหารที่ดีต่อสุขภาพเสมอ ในหลายครอบครัว มื้ออาหารแทบทุกมื้อจะต้องมีปลา ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เชื่อว่าปลาเป็นเนื้อขาวที่ย่อยง่าย มีไขมันน้อย และดีต่อหัวใจ ความเชื่อนี้ดูเหมือนปลอดภัย แต่ในความเป็นจริง มันอาจเป็นสาเหตุที่ค่อยๆ บั่นทอนสุขภาพโดยไม่รู้ตัว ทุกเช้า ผู้คนมากมายยังคงเดินไปตลาด เลือกซื้อปลาชนิดเดิมที่คุ้นเคย ปลาที่พวกเขาเชื่อว่า ดีและสดใหม่ พวกเขานำมาทอด ต้ม หรือต้มยำ และคิดว่าตัวเองกำลังดูแลสุขภาพด้วยการกินปลามากกว่าเนื้อสัตว์อื่นทว่าไม่มีใครรู้เลยว่า ปลาที่พวกเขากินอยู่นั้นอาจซ่อนพิษที่ทำให้ร่างกายแก่เร็วลง อ่อนแรงลง และอาจลดอายุขัยโดยไม่รู้ตัว ปลาขนาดใหญ่ที่ดูมัน เงาและหอม มักถูกมองว่าเป็นของดีและมีประโยชน์ แต่ภายในกลับอาจมีโลหะหนักอย่างปรอทสะสมอยู่ ยิ่งปลามีอายุนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งสะสมสารพิษมากขึ้นเท่านั้น เมื่อคนกินเข้าไป สารพิษจะเข้าสู่กระแสเลือด ตับและระบบประสาท ค่อยๆทำลายสมดุลของร่างกายโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือนใด ๆ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงทันที พวกเขายังคงใช้ชีวิตตามปกติ กินปลาทุกวัน เดินออกกำลังกาย และคิดว่าทุกอย่างยังดีอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเหนื่อยล้าเริ่มมาเยือน ความจำเริ่มสั้นลง มือเริ่มสั่น และร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เมื่อไปตรวจสุขภาพ ผลที่ได้รับกลับทำให้หลายคนต้องตกใจ ร่างกายสะสมสารพิษในระดับสูง ส่วนหนึ่งมาจากปลาที่กินอยู่เป็นประจำ เมื่ออายุมากกว่า 60 ปี ระบบขับสารพิษของร่างกายจะทำงานช้าลง ตับและไตไม่สามารถกำจัดของเสียได้เหมือนเดิม เมื่อมีสารพิษสะสมในแต่ละวัน แม้เพียงเล็กน้อย ก็จะเพิ่มขึ้นทีละนิด จนกลายเป็นภาระที่ร่างกายไม่สามารถรับมือได้อีกต่อไป ผลลัพธ์คือความอ่อนเพลีย ความดันโลหิตสูง ระบบประสาทเสื่อม และโรคเรื้อรังที่หาสาเหตุไม่เจอ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่ปลาที่มีพิษ แต่คือความเชื่อว่ากินปลามากแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ความเชื่อนี้ทำให้หลายคนมองข้ามความจริง และไม่เคยตั้งคำถามกับสิ่งที่ตนกินในทุกๆวัน ทั้งที่ในความเป็นจริง ปลาแต่ละชนิดมีคุณค่าทางโภชนาการและความปลอดภัยแตกต่างกัน บางชนิดดีต่อหัวใจ แต่บางชนิดกลับเป็นภาระต่อร่างกายของผู้สูงอายุ ลองนึกถึงผู้สูงวัยคนหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองดูแลสุขภาพดี เขาตื่นเช้า กินปลาแทนเนื้อแดง ดื่มน้ำมาก ออกกำลังกายทุกวัน แต่ในร่างกายกลับสะสมสารพิษจากปลาทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว วันหนึ่งเขาพบว่าตัวเองเดินได้ช้าลง หายใจเหนื่อยง่าย หรือเริ่มหลงลืมสิ่งที่เพิ่งพูด ทั้งหมดนี้อาจเริ่มจากนิสัยง่ายๆ เพียงอย่างเดียว คือการกินปลาชนิดเดิมซ้ำทุกวัน นิสัยที่ดูเหมือนดีในตอนแรก กลับกลายเป็นสิ่งที่ค่อยๆทำร้ายสุขภาพอย่างเงียบๆ และนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุจำนวนมากทั่วประเทศ เรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาทำให้ใครกลัว แต่เพื่อเตือนว่าสิ่งที่ดีต่อสุขภาพจะดีได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจมันอย่างถูกต้อง อาหารทุกชนิด แม้จะมีประโยชน์มากแค่ไหน หากกินผิดวิธี ผิดปริมาณ หรือเลือกผิดประเภท ก็อาจกลายเป็นภัยเงียบที่ค่อยๆทำลายสุขภาพในระยะยาว แล้วปลาชนิดไหนกันแน่ที่เป็นตัวการเงียบทำให้ผู้สูงอายุต้องเผชิญกับความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว และจะมีวิธีใดที่เรายังคงได้เพลิดเพลินกับรสชาติของปลา แต่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพมากกว่าเดิม คำตอบทั้งหมดจะค่อยๆ เปิดเผยในช่วงต่อไปของเรื่องราวนี้ ปลาที่หลายคนเชื่อว่าดีต่อสุขภาพนั้น ไม่ใช่ว่าทุกชนิดจะปลอดภัยเหมือนกัน โดยเฉพาะปลาทะเลขนาดใหญ่ เช่นปลาทู ปลาทูน่า หรือปลาอินทรีที่มักปรากฏอยู่ในตลาดและบนโต๊ะอาหารของผู้สูงอายุจำนวนมาก แม้จะมีรสชาติดีและอุดมไปด้วยโปรตีน แต่ในเนื้อปลากลับอาจมีสารปรอทและโลหะหนักสะสมในปริมาณสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายไม่สามารถกำจัดออกได้ง่าย สารปรอทเป็นโลหะที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในสิ่งแวดล้อม และถูกปล่อยออกมาจากกระบวนการอุตสาหกรรมหรือมลพิษทางน้ำ เมื่อปลาขนาดเล็กกินแพลงก์ตอนที่มีสารนี้ และปลาขนาดใหญ่กินปลาขนาดเล็กอีกที ปริมาณสารปรอทจึงสะสมเพิ่มขึ้นตามห่วงโซ่อาหาร ยิ่งปลาตัวใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งสะสมสารพิษมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมนุษย์กินปลานั้นเข้าไป สารพิษก็เข้าสู่ร่างกาย และจะค่อยๆสะสมในเลือด ตับ และสมองโดยที่ไม่รู้ตัว สำหรับผู้สูงอายุ การสะสมของสารปรอทส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาททำให้เกิดอาการมือสั่น อ่อนแรง หลงลืมง่าย และมีผลต่อการทรงตัว ในบางรายอาจรู้สึกเวียนหัวปวดหัวหรือแม้ แต่มีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ระบบหัวใจและหลอดเลือดก็ได้รับผลกระทบ เพราะสารปรอทจะเข้าไปรบกวนการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ และเพิ่มความดันโลหิต เมื่อเป็นเช่นนี้ ร่างกายที่เคยแข็งแรงกลับอ่อนแอโดยไม่รู้ตัว นอกจากสารปรอทแล้ว ปลาทะเลบางชนิดยังมีไขมันอิ่มตัวสูง โดยเฉพาะเมื่อถูกนำมาทอดในน้ำมันร้อนหลายครั้ง ไขมันชนิดนี้จะเปลี่ยนสภาพเป็นกรดไขมันทรานส์ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL สูงขึ้น และลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี HDL เมื่อเวลาผ่านไป หลอดเลือดจะเริ่มตีบและแข็ง ทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก นำไปสู่ภาวะหัวใจขาดเลือดหรือโรคหลอดเลือดสมองในที่สุด บางคนอาจคิดว่าแค่กินนิดหน่อยคงไม่เป็นอะไร แต่สำหรับผู้สูงอายุที่ระบบขับของเสียทำงานช้าลง แม้กินเพียงเล็กน้อยแต่บ่อยครั้ง สารพิษก็สามารถสะสมเพิ่มขึ้นทุกวัน และเมื่อสะสมถึงจุดหนึ่ง ร่างกายจะเริ่มแสดงสัญญาณเตือน เช่น อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ เบื่ออาหาร หรือรู้สึกเหมือนสมองทำงานช้าลง นี่คือสัญญาณเงียบที่บอกว่าร่างกายกำลังรับภาระมากเกินไป สิ่งสำคัญคือ การรู้เท่าทันและเลือกปลาที่ปลอดภัยต่อสุขภาพมากกว่าเดิม ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงปลาทั้งหมด เพราะปลายังคงเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี มีกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ช่วยบำรุงหัวใจและสมอง เพียงแต่ต้องรู้จักแยกแยะ และเลือกชนิดให้เหมาะสม การเลือกปลาขนาดเล็กหรือปลาน้ำจืด เช่น ปลานิ้ว ปลาสวาย หรือปลากระพง จะช่วยลดความเสี่ยงจากสารโลหะหนักได้มาก นอกจากนี้ วิธีการปรุงอาหารก็มีผลไม่น้อย การนึ่ง ต้ม หรือต้มยำจะช่วยลดปริมาณไขมันส่วนเกินได้ดีกว่าการทอดหรือย่างบนไฟแรง การปรุงด้วยสมุนไพร เช่นขิงตะไคร้ ใบมะกรูด และกระเทียม ยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ในบางพื้นที่มีการตรวจพบว่าปลาจากแหล่งน้ำบางแห่งมีค่าปรอทสูงกว่ามาตรฐานมาก ผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ เพราะปลาเหล่านั้นยังคงวางขายทั่วไปในตลาด การเลือกแหล่งซื้อที่เชื่อถือได้ เช่น ตลาดที่มีการควบคุมคุณภาพหรือร้านค้าที่มีใบรับรองความปลอดภัย จึงเป็นเรื่องจำเป็น โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่การกินปลา แต่อยู่ที่ปลาชนิดไหนและกินอย่างไร ความรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับโภชนาการสามารถเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนได้ เพราะการกินอาหารที่ถูกต้องไม่เพียงแต่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น แต่ยังช่วยยืดอายุและลดความเสี่ยงจากโรคเรื้อรังในระยะยาวได้อย่างแท้จริง ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าทำไมผู้สูงอายุจำนวนมากถึงยังคงมีนิสัยการกินปลาที่อาจเป็นอันตราย และจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรให้ยังคงได้ประโยชน์จากปลา โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อสุขภาพของตัวเอง นิสัยการกินปลาของผู้สูงอายุจำนวนมากมักเริ่มต้นจากความเชื่อที่ว่าปลาดีกว่าเนื้อสัตว์ทุกชนิด พวกเขาเติบโตมากับคำสอนจากรุ่นก่อนว่า การกินปลาทำให้หัวใจแข็งแรง ความดันไม่สูง และช่วยย่อยง่ายกว่าเนื้อหมูหรือเนื้อวัว ดังนั้นเมื่ออายุเพิ่มขึ้น พวกเขามักเลือกกินปลาแทบทุกวัน โดยไม่รู้เลยว่าความเชื่อที่สืบต่อกันมานั้นอาจต้องปรับให้เข้ากับสภาพร่างกายในปัจจุบัน ในชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุจำนวนมาก การไปตลาดตอนเช้าเป็นกิจวัตรที่ขาดไม่ได้ พวกเขามักเลือกซื้อปลาชนิดเดิมจากร้านประจำ เพราะคุ้นเคย เชื่อใจ และเห็นว่าปลานั้นดูสดสะอาด แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ แหล่งน้ำที่ปลาถูกจับมาอาจมีสารปนเปื้อน หรือบางครั้งปลาที่ดูสดอาจมาจากทะเลลึก ซึ่งมีการสะสมของสารปรอทในปริมาณสูงกว่าปกติ การไม่ตรวจสอบแหล่งที่มาของอาหารจึงกลายเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ผู้สูงอายุเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ ความเคยชินในการปรุงอาหารก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยง ผู้สูงอายุจำนวนมากนิยมทอดปลาด้วยน้ำมันที่ใช้ซ้ำ เพราะประหยัด หรือทอดจนกรอบเพราะคิดว่าอร่อยกว่า การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มไขมันอิ่มตัวและสารอนุมูลอิสระ แต่ยังสร้างภาระให้กับตับและหลอดเลือดทำให้ไขมันในเลือดสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่พบบ่อยคือ การกินปลาชนิดเดิมซ้ำๆทุกวัน หลายคนคิดว่าถ้าอาหารชนิดนี้ดี ก็ยิ่งกินบ่อยยิ่งดี แต่ในทางโภชนาการ ความหลากหลายคือกุญแจสำคัญ เพราะร่างกายต้องการสารอาหารที่แตกต่างกัน การกินปลาเพียงชนิดเดียวทำให้ได้รับสารบางอย่างมากเกินไปและขาดสารอีกหลายชนิด ตัวอย่างเช่น การกินปลาทูหรือปลาทูน่าบ่อยเกินไปอาจทำให้ได้รับสารปรอทสะสม ขณะที่ขาดกรดไขมันบางชนิดที่มีอยู่ในปลาน้ำจืด ในวัฒนธรรมการกินของคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงในชนบทหลายแห่ง ผู้สูงอายุยังคงถือว่าอาหารที่เรียบง่ายและคุ้นเคยคือสิ่งที่ดีที่สุด พวกเขาอาจไม่สนใจเรื่องคุณค่าทางโภชนาการเท่ากับความเคยชินและรสชาติที่คุ้นลิ้น เช่น การกินข้าวกับปลาทอดเค็มๆ หรือปลาต้มยำที่มีรสจัด ซึ่งบางครั้งมีโซเดียมสูงเกินไป เมื่อรับประทานเป็นเวลานาน จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคไต และความดันโลหิตสูงโดยไม่รู้ตัว ในอีกมุมหนึ่ง ความเหงาและความเคยชินทางอารมณ์ก็มีส่วนสำคัญ ผู้สูงอายุหลายคนอยู่ตามลำพัง การทำอาหารที่เคยกินมาตลอดชีวิต เป็นเหมือนการยึดเหนี่ยวจิตใจ การเปลี่ยนพฤติกรรมการกินจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาและความเข้าใจจากคนรอบข้าง หากลูกหลานหรือครอบครัวรู้วิธีสื่อสารและอธิบายอย่างอ่อนโยน การปรับเปลี่ยนก็จะง่ายขึ้น นักโภชนาการหลายคนแนะนำว่า ผู้สูงอายุควรเน้นความหลากหลายในการกินปลา เลือกปลาขนาดเล็กเช่น ปลานิ้ว ปลาสวาย ปลาช่อน หรือปลากระพงที่เลี้ยงในระบบน้ำสะอาด เพราะมีโอกาสสะสมโลหะหนักน้อยกว่า และควรรับประทานเพียง 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยสลับกับโปรตีนชนิดอื่น เช่น เต้าหู้ไข่ หรือถั่วเพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างการเลือกน้ำมันที่ใช้ปรุงอาหาร การไม่ทอดซ้ำ การลดการใช้เกลือ และเพิ่มผักในทุกมื้อ ล้วนเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้จริง การกินปลาไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่ควรกินอย่างมีสติและมีความรู้ เพื่อให้ร่างกายได้รับประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่เรารัก นิสัยการกินปลาแบบเดิมๆ ของผู้สูงอายุอาจเกิดจากความผูกพันมากกว่าความเข้าใจทางโภชนาการ แต่เมื่อรู้แล้วว่าปัญหาสุขภาพหลายอย่างเริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆ เหล่านี้ การปรับเปลี่ยนแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่ได้ การกินปลาอย่างชาญฉลาด ไม่เพียงช่วยยืดอายุ แต่ยังทำให้ชีวิตในวัยหลังเกษียณมีพลัง สดชื่น และมีความสุขมากกว่าเดิม ในตอนต่อไปเราจะพูดถึงแนวทางการกินปลาอย่างปลอดภัย วิธีเลือกปลาที่เหมาะกับร่างกาย และเมนูที่ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ เพื่อให้การกินปลาไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัว แต่กลายเป็นความสุขที่ยั่งยืนของทุกมื้ออาหาร การเลือกรับประทานปลาอย่างปลอดภัยไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หากเข้าใจหลักพื้นฐานเพียงไม่กี่ข้อ ผู้สูงอายุทุกคนก็สามารถเพลิดเพลินกับอาหารที่ชื่นชอบได้ โดยไม่ต้องกังวล ขั้นแรกคือการเลือกปลาที่ถูกชนิด ปลาน้ำจืดขนาดเล็ก เช่นปลานิล ปลาช่อน หรือปลาสวาย มักมีปริมาณสารโลหะหนักต่ำกว่าปลาทะเลขนาดใหญ่ เพราะห่วงโซ่อาหารสั้นกว่าและมีอายุสั้นกว่า ปลาเหล่านี้ยังให้โปรตีนที่ย่อยง่ายและมีไขมันดีเหมาะสำหรับหัวใจ การเลือกปลาที่เลี้ยงในฟาร์มที่มีระบบควบคุมคุณภาพน้ำก็ช่วยลดความเสี่ยงจากสารปนเปื้อนได้มาก ขั้นต่อมาคือ วิธีการปรุง ผู้สูงอายุจำนวนมากชอบกินปลาทอด แต่การทอดโดยใช้น้ำมันร้อนจัดหรือใช้น้ำมันซ้ำๆ จะทำให้เกิดไขมันทรานที่เป็นอันตรายต่อหลอดเลือด การเปลี่ยนมาใช้วิธีนึ่ง หรือต้มจะช่วยรักษาคุณค่าทางอาหารไว้ได้มากกว่า อีกทั้งยังลดการใช้น้ำมันลงได้มาก การใส่สมุนไพรลงไป เช่น ขิงตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หรือพริกไทย จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอมและยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบในร่างกาย ทำให้มื้ออาหารไม่น่าเบื่อ และดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้น หลักสุดท้ายคือ ความถี่และปริมาณ แม้ปลาจะดีต่อสุขภาพ แต่ไม่ควรกินทุกวัน การรับประทานปลา 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ถือว่าเพียงพอ โดยสลับกับแหล่งโปรตีนอื่น เช่นเต้าหู้ไข่หรือถั่ว ซึ่งช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนและลดความเสี่ยงจากการสะสมของสารปรอทหรือไขมันบางชนิด การกินในปริมาณพอดีทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และลดภาระให้กับตับและไต ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญกับการผสมผสานผักและผลไม้ในทุกมื้อ เพราะไฟเบอร์ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายและช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ผักใบเขียวและผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่นมะละกอ ฝรั่งหรือส้ม ยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีและเพิ่มภูมิคุ้มกัน เมื่อรับประทานคู่กับปลา จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบสมดุลยิ่งขึ้น ลองนึกภาพผู้สูงอายุคนหนึ่งที่เริ่มปรับพฤติกรรมการกิน หลังจากรู้ว่าการกินปลาทะเลขนาดใหญ่ทุกวันไม่ใช่ทางเลือกที่ดี เขาเริ่มหันมาซื้อปลาน้ำจืดขนาดเล็กจากตลาดท้องถิ่น เปลี่ยนจากการทอดเป็นการนึ่ง ใส่ขิงและกระเทียมเพิ่มรสชาติ ใช้น้ำจิ้มรสอ่อนแทนน้ำปลาเค็มจัดเพียงไม่กี่สัปดาห์ เขารู้สึกว่านอนหลับดีขึ้นไม่เหนื่อยง่าย และมีแรงออกไปเดินเล่นทุกเช้าเหมือนแต่ก่อน การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินมาก แต่กลับมีผลใหญ่ต่อสุขภาพในระยะยาว สิ่งที่สำคัญคือความตั้งใจและความเข้าใจว่าร่างกายของผู้สูงอายุไม่เหมือนเดิม การกินอย่างที่เคยชินเมื่อยังหนุ่มสาวอาจไม่เหมาะในตอนนี้ ร่างกายต้องการอาหารที่เบา ย่อยง่าย และมีคุณค่าทางโภชนาการที่เหมาะสมกว่าเดิม นอกจากการเลือกปลาที่ดีและวิธีปรุงที่ถูกต้อง การดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอก็เป็นสิ่งสำคัญ น้ำช่วยให้ระบบขับของเสียทำงานได้ดี และช่วยลดการสะสมของสารพิษในร่างกาย การดื่มน้ำอุ่นระหว่างวันแทนน้ำเย็นยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและทำให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้น สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าการดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่เปลี่ยนวิธีคิดเล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว การกินปลาอย่างถูกวิธีไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจและหลอดเลือด แต่ยังช่วยบำรุงสมอง เสริมความจำ และทำให้ชีวิตในวัยหลังเกษียณมีคุณภาพมากขึ้น ในช่วงสุดท้ายของเรื่องนี้ เราจะย้อนกลับมาดูว่าการเข้าใจและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆทำให้ผู้สูงอายุหลายคนมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไร พร้อมกับฝากข้อคิดสำคัญที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่ออาหารจานปลาไปตลอดชีวิต เมื่อเวลาผ่านไป การปรับเปลี่ยนเล็กน้อยในวิถีชีวิตเริ่มส่งผลอย่างชัดเจน ผู้สูงอายุที่เคยรู้สึกเหนื่อยง่าย หายใจติดขัด หรือหลงลืมเรื่องเล็กน้อย กลับมามีพลังมากขึ้น นอนหลับได้ดี และรู้สึกสดชื่นหลังตื่นนอนทุกเช้า การเลือกรับประทานปลาอย่างถูกวิธีไม่เพียง แต่ช่วยให้สุขภาพร่างกายดีขึ้น แต่ยังช่วยฟื้นฟูสุขภาพจิตใจ ความมั่นใจ และความสงบในชีวิตประจำวัน เมื่อร่างกายได้รับสารอาหารที่เหมาะสม ระบบต่างๆ ก็เริ่มทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ หัวใจเต้นเป็นจังหวะปกติ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และสมองปลอดโปร่งมากกว่าเดิม การกินปลาอย่างถูกวิธีจึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่เป็นการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว สิ่งสำคัญคือการตระหนักว่าสุขภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาหารชนิดเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความสมดุลของทุกสิ่ง การกินปลาอย่างมีความรู้ควบคู่กับการออกกำลังกายเบาๆ การพักผ่อนเพียงพอและการคิดบวกจะช่วยให้ร่างกายและจิตใจอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด เมื่ออายุมากขึ้น สิ่งที่ร่างกายต้องการไม่ใช่แค่พลังงาน แต่คือความสมดุลระหว่างโภชนาการ การพักผ่อน และความสุขภายใน ผู้สูงอายุหลายคนเล่าว่า หลังจากปรับพฤติกรรมการกิน พวกเขารู้สึกเหมือนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ต้องพึ่งยามากเหมือนก่อน ความดันโลหิตลดลง ค่าน้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับปกติ และสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นอาการของความแก่ กลับกลายเป็นผลจากการกินอาหารไม่เหมาะสมมาตลอดหลายปี เมื่อได้แก้ไขถูกจุด ร่างกายก็ฟื้นตัวอย่างน่าอัศจรรย์ การดูแลสุขภาพไม่ควรเป็นเรื่องยากหรือซับซ้อนเกินไป เพียงแค่ใส่ใจในสิ่งเล็กน้อย เช่น การเลือกวัตถุดิบที่สะอาดลดการปรุงรสจัด และไม่ยึดติดกับนิสัยเดิมๆ ก็เพียงพอที่จะสร้างความแตกต่างได้มาก บางครั้งคำว่า สุขภาพดี ไม่ได้มาจากการกินของแพง แต่มาจากการรู้จักกินให้เหมาะกับร่างกายของตัวเอง ชีวิตในวัยหลังเกษียณควรเป็นช่วงเวลาที่สงบและเปี่ยมไปด้วยความสุข ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้กับโรคภัยจากพฤติกรรมที่สะสมมาตลอด การกินปลาอย่างเข้าใจ ไม่เพียงช่วยให้ผู้สูงอายุมีร่างกายแข็งแรง แต่ยังเป็นการมอบของขวัญให้ตัวเองในทุกวัน เพราะทุกคำที่กินเข้าไปคือการเลือกว่าจะอยู่กับสุขภาพแบบใด สุดท้ายนี้ สิ่งที่ควรจดจำคือ สุขภาพดีไม่ได้มาจากการหลีกเลี่ยงอาหาร แต่เกิดจากการเรียนรู้ที่จะกินอย่างถูกต้อง เมื่อเข้าใจว่าร่างกายต้องการอะไร เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ มีพลัง และยืนยาวอย่างมีคุณภาพ ทุกมื้ออาหารจึงกลายเป็นโอกาสในการดูแลตัวเอง ไม่ใช่แค่เพื่ออยู่ได้นานขึ้น แต่เพื่อใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และสง่างามในทุกช่วงวัย